สวัสดีครับมิลาพาเพลินวันนี้จะพาทุกท่านมาเที่ยวกันที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะครับ ซึ่ง EP ที่แล้วนะครับ เราก็ได้ไปแวะเที่ยวที่สันเขื่อนศรีนครินทร์มาแล้วนะครับ หลังจากที่เราออกจากสันเขื่อนนะครับ แล้วก็ยิงยาวมาที่ น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเลยนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะเป็นจุดทางเข้านะครับ ที่เราต้อง ซื้อตั๋วเข้าไปนะครับผม
ครับมาเที่ยวน้ำตกกี่คนครับ
ผู้ใหญ่สองเด็กหนึ่งครับ
ผู้ใหญ่2เด็ก180 บาทครับ
ครับ
ผู้ใหญ่60เด็ก30
แคมป์ด้วยนะครับพี่
อะไรครับ
ค้างคืนด้วยครับ
ค้างคืนเดี๋ยวจ่ายด้านบนนะอันนี้ค่าเข้าอย่างเดียวครับ180
โอเค
บาท
อันนี้ตรงไปหรือว่าเลี้ยวซ้าย
ซ้ายมือชั้น 4 ตรงไป400
ซ้ายมือ
เมตรชั้น 1
ครับผมขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราจะเลี้ยวซ้ายขึ้นไปข้างบนกันก่อนนะครับ เดี๋ยวขากลับค่อยแวะมาที่ชั้น1นะครับผม
แค่นี้นะ
อันนี้มันชั้นไหนครับ
ครับสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุด จอดนอนหรือกางเต็นท์นะครับ เป็นน้ำตกชั้นที่4นะครับ ซึ่งขึ้นมาก็
นี่ครับอาหาร
บ่ายโมงแล้วเดี๋ยวเรามาหาอะไรกินกันก่อนนะครับ
แม่ล่ะ
ผัดไทย แล้วนี่จะใส่อะไร ราดไปเลยเหรอ
ว่ากับเตี๋ยวต้มยำ ไม่คูปองด้วยนะ ปูตัวใหญ่เลยเหรอคะ อร่อยไหมคะ อร่อยเลย
ครับหลังจากที่เรานะครับทานอาหารเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็มาที่ศูนย์บริการอุปกรณ์ที่พักแรมนะครับ เพื่อมาติดต่อนะครับในการเข้าพักแรมที่นี่นะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่คอยต้อนรับและให้คำแนะนำนะครับผม
ค่านอนคนละ30 บาท
ซึ่งค่าบริการกางเต็นท์พักแรมนะครับก็อยู่ที่คนละ 30 บาทนะครับ
ขอบคุณครับ
เด็กไม่ได้คิดนะครับ ของเรา2คนก็60 บาทนะครับ ส่วนน้องมิลาไม่ได้คิดนะครับ เดี๋ยวเราไปตามล่าลายเซ็นกันดีกว่านะครับ ที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยว
ค่ายด้วยค่ะ มันเป็นโรงค่ายที่ว่าสามารถ มันมีที่เหมือนว่าให้เช่าโรงค่ายไงมันเด็กมันมีห้องน้ำโรงค่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เลือกวิวได้เลยค่ะ
ชั้น5ตรงลานจอดก็ กางได้ครับตรงนี้ลองดูนะ
อ๋อได้
อ๋อเที่ยวขับรถ
ได้
32 องศานะครับ ตอนบ่ายโมงโดยประมาณ
ดูอะไรคะ
อันนี้เวลากางเต็นท์นะครับ แล้วข้างหน้า เป็นจุดชมวิว
นู่นไปถ่ายรูปจุดชมวิวก่อนแล้วค่อยไป
ตรงโน้นนะครับ เป็นจุดชมวิว
ถ่ายรูปจุดชมวิวแล้วเราค่อยไป
จุดชมทิวทัศน์นะครับ ไปชมวิวกันนะครับ โห
ไม่ได้เอาแว่นตามา
นู่นเลยครับ
ลืมถือแว่นมา
เป็นไงคะ ร้อนเหรอคะ
ร้อนเลย
ร้อนเลยค่ะ
เตรียมตัวไปเล่นน้ำตกแล้วเหรอ
ไป เตรียมตัวไปเล่นน้ำตกกัน นี่แผนที่นะครับ จากชั้น4นะครับ ก็จะเดินลงไป เล่นน้ำตกข้างล่างกันนะครับ มิลา มีปลาด้วยนะครับนี่ มีปลาด้วยลูก
ปลาด้วยนี่นะ
ตรงน้ำตกสูงก็จะอยู่ข้างบนหน่อยนะครับ
เราจะเล่นชั้นนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะชั้นสอง
โอ้ชั้นสองน้ำใสมากเลยค่ะ ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เวลาเล่นได้นะคะ โอเคไหมคะชั้นนี้นะคะ
ขอชูชีพไปหน่อย
สวมเสื้อชูชีพทุกครั้งที่ลงเล่นน้ำนะครับ มีอุปกรณ์ช่วยชีวิตไว้นะครับ เดี๋ยวมิลาจะเล่นตรงนี้นะครับ
ถ่ายชูชีพไปหน่อยพ่อ
จะเล่นกับพ่อสองคนเหรอครับ
ใช่ค่ะ
ว้าแล้วแม่ไปไหนล่ะคะ
แม่ก็ไปเอาชูชีพให้พ่อ
แม่ไปเอาชูชีพให้พ่ออยู่เหรอคะ อะไร นี่นะครับจะตก เด็กอะไรเล่นน้ำตกที่ขาเนี่ย อะไรคะ
อะไร
อะไรคะ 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 อะไรคะ
มันเลิกไม่ใช่เหรอ
ดูไงน้ำตก
น้ำเค็ม โอ้ยมีแมงมุมด้วยมีแมงมุม
นี่นะครับเราไปไหนกันนะครับ เดี๋ยวเราจะไปน้ำตกกันนะครับ นี่นะครับน้ำตกอยู่ตรงนี้นะครับ ดูลิง ลิงเกาะ <laughs> ลิงเกาะนะครับ
ทำไมไม่เอาแว่นตามาเนี่ย
ฮะ
ทำไมไม่เอาแว่นตามา
ไม่ได้เอาแว่นตาเล่นน้ำมา
โอ้ ย ว่าอยู่มันลืมอะไรส่งก้อนนะ
ไหนดำน้ำสิดำน้ำมาสิ นี่ไงพ่อจับหิ้วนี่ขึ้นก็อยู่แล้วเนี่ย ไปเข้าฝั่งเลย สีน้ำพ่อลื่นพ่อลื่น
โอ้ ยเจ็บ
พ่อลื่น นี่ มาว่ายน้ำหรือมาเกาะแขนพ่อเนี่ย
หายใจไม่ออก
อะไร
หายใจไม่ออกต้องสองขาพ่อ อ้าวที่ตกลงขึ้นไปหมดแล้วเหรอ
น้ำตก อะไรอะไรอันนี้ท่าอะไรท่าปลาโลมาเหรอ
<laughs>
อ่ะมารอนะไปเลยพอกลับมาอยู่ โอ้โหโอ้โหโอ้โหลอยเป็นวงกลมเลยครับโอ้โหครับ โอ้โหครับ นี่ทำเป็นว่ายทำเป็นว่ายในมือใครอยู่ข้างล่าง ปล่อยมือแล้วนะ
ตกใจบัว
อะไรคะ
แกหนูว่ายน้ำนะ
เอาไม้มาหาพ่อ
แม่แอบถ่ายอยู่นะ
เดี๋ยวเราจะสร้าง ฝายกันน้ำครับ นี่นะครับเริ่มกันได้เล็กน้อยแล้วครับ
ไม่มีก้อนใหญ่
พูดหาเลยครับ
โอ้ได้เยอะเลย
โอ้โหกันหินเหรอครับ นี่ครับ ฝายชะลอน้ำของมิลา
ขอใส่เสื้อหน่อย
ลอยละลิ้วปิวละลอง ลอยละลอยละลิ้ว ขาช่วยนิดนึงแขนช่วยนิดนึง
ตรงนี้มันมีหิน
ใช่ ก็พ่อเจ็บเท้าอยู่เลย
พ่อไปยืนอีก
อะไร <laughs> อะไร อ่า อะไร โอ้ยว่ายน้ำอะไรก็เป็นแบบนี้ โอ้ยลอยไปไหนเนี่ย
ด่าไว้
ก็ดีเลยไม่เอาหรอกค้างก็ดี
โอ้ เล่นใหญ่มาก
สนุกไหมคะ
สนุกอ่ะ
เป็นไงบ้างคะ
โอ้สนุกมากค่ะ
รู้สึกยังไงคะ มีความรู้สึกเป็นยังไงคะเรียนน้ำตก รู้สึกยังไงบ้างคะเรียนน้ำตก
สนุกมากโอ้ยอะไรมาโดนหัวเนี่ย
น้ำไงมุดน้ำเลย
เอ้ยเอ้ยเอามาให้จับหน่อย อยู่ไหนอะหาไม่เจอ
หาอะไรคะ
หาที่นี่แอบเดี๋ยวหนูจะพาให้โดนขาโอ้
เอาทำอะไร เอาทำอะไรครับ
ตาหนูไม่โดน
โอ้ยมันก็เจ็บแบบนี้
โดนไหม
โดน
พ่อจ๋า
ครับ
นี่ค่ะเขาจะกระโดดลงเหรอเขาสร้างเหรอ
ใช่
ว้าว
ครับผมหลังจากที่เราเล่นน้ำกันจน อิ่มหนำสำราญไปแล้วนะครับ กับการเล่นน้ำนะครับ แล้วก็มาชมวิวนะครับ ก็จะมีจุดชมวิวให้นะครับ บริเวณ หน้าลานกลางเต็นท์นะครับ ก็วิวสวยนะครับ ชมวิวสวยๆแล้วก็มาเติมพลังนะครับ ให้อิ่มท้องกันนะครับ ก็อาหารง่ายๆนะครับ เราก็ไปซื้อที่ ตรงโรงอาหารมานะครับ ที่เขามีจุดขายอาหารนะครับ ก็ซื้อใส่กล่องมาทานได้นะครับ ก็มานั่งทานตรงบริเวณใกล้ๆจุดชมวิวได้นะครับ ตรงลานกลางเต็นท์นะครับ
กิน
ไม่กินมันเปื้อนพริกแล้ว หนูรู้นะว่ามันเปื้อนพริกแล้วพ่อเห็นว่ามันไม่เปื้อนพริกเพราะว่ามันสีแดงอยู่แล้วไง
นี่กุ้งมาใส่กุ้งให้ไข่แดง
แล้วเขามีกุ้งให้ตักไหม ไม่มีเขาต้องทำกุ้งเอง สั่งเป็นไข่เจียวกุ้งไม่ได้หรอ
พ่อไม่เอามาจ้ะ มี ไม่ลูกที่บ้าน อะไรละนิดเดียว
ถ้าจะให้เอามา เอามาให้ก็ใส่สิ หัวมันคือ จะหลุดอยู่แล้ว จะชมวิว
นี่ก็เป็นจุดชมวิวนะครับ แล้วก็ เป็นน้ำภูเขา สวยนะครับภูเขาสลับซับซ้อน ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะครับ ตรงนู้นก็จะเป็นน้ำตกนะครับ
ครับช่วงเย็นๆนะครับนักท่องเที่ยวก็เริ่มกลับกันแล้วนะครับ ตรง จุดที่เราจอดรถนะครับ ก็โล่งเลยครับทีนี้ ครับเรา จะไปเลือกจอด ตรงไหนก็ได้นะครับ ก็คือสามารถจอดนอนได้บริเวณที่เป็นจุดจอดรถนะครับก็จะไม่มีตรง
น้ำหนูไปขับนะ
จุดจอดนอนให้นะครับ หรือตรงลาน B นะครับเข้าไปด้านในก็จะมีให้จอดอยู่ริมถนนอยู่นะครับ แต่วันนี้เราก็จะจอดตรงลานนี้นะครับ เดี๋ยวค่อยขยับไปตรงใกล้ๆไฟนะครับ ตรงนี้มันก็ดีนะครับร่มรื่นดีแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นน้ำตกด้วยนะครับ ได้ยินเสียงน้ำตกด้วยนะครับ ครับสำหรับที่นี่นะครับก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะไป ที่ไร่ย่าแย้มกันต่อนะครับ ใน EP ถัดไปนะครับ ครับตรงนี้ก็จะเป็นน้ำตกชั้นหนึ่งนะครับ เราก็แวะเข้ามาถ่ายให้ชมกันนะครับ ขากลับนะครับ เราขับลงมานะครับ จากอุทยานเราก็จะเห็นตรง พุน้ำร้อนแม่ขมิ้นนะครับ แล้วก็
ร้านค้าสวัสดิการ
เลยลองแวะเข้ามาดูนะครับ
จำหน่ายบัตรนะครับ มีให้ลงทะเบียนได้นะครับเป็นบ่อแช่ ถ้าเป็นบ่อรวมก็คนละ20 บาทนะครับถ้าเป็นบ่อแยกก็50 บาทนะครับค่ากางเต็นท์ก็30 บาทนะครับนี่คือค่าบริการนะครับนี่เลย นี่จะเป็น กฎนะครับ นี่เขาก็จะดูดน้ำจากบ่อน้ำพุตรงนี้นะครับ บ่อน้ำพุนี้ขึ้นมา ใส่ในอ่างให้แช่นะครับ จะไม่ได้แช่ในอ่างที่เป็น ธรรมชาตินะครับเขาทำอ่างไว้ให้นะครับ ตรงนี้จะเป็นบ่อส่วนตัว มีทั้งหมด1 2 3 จุดนะครับมี3จุด อันนี้เป็นบ่อรวม นี่ครับ ครับ แต่ว่า ตรงนี้เจ้าหน้าที่เขาจะดูดน้ำขึ้นมาได้ไม่ให้แช่นะครับ นี่เจ้าหน้าที่เขาล้างบ่ออยู่นะครับ ซึ่งบ่อ ธรรมชาติจะอยู่ตรงนั้นนะครับ เขาก็จะดูดเป็นปั๊มน้ำขึ้นมา แบบนี้นะครับ ก็ สนใจก็แวะมา แช่ได้นะครับ น้ำพุร้อนแม่ขมิ้นนะครับผม นี่เลย ห้องน้ำก็มีนะครับ สวยงามเลยนะครับ ลานจอดรถก็กว้างอยู่นะครับ
ครับผมก่อนจะจากกันไปในคลิปนี้นะครับ น้องมิลากับคุณแม่นะครับ ก็ได้พาไปสำรวจ ห้องน้ำนะครับ ซึ่งก็มีครับมากเพียงพอสำหรับนักท่องเที่ยวนะครับไปรับชมกันได้เลยครับ
ไปพาไปดูห้องน้ำหญิงหน่อยเข้าไป
แม่จ๊ะ
จ้า
นี่เหรอห้องน้ำหญิง
ใช่เนี่ยห้องน้ำหญิง
2630
ดูสิ
สวยเป็นไง
โอ้โห
อย่างสู้
เยอะเลยนะ
โอ้โหกี่ห้องเลยเยอะห้องเลย
โอ้
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 12ห้องแม่
อือหืออันนี้ห้องอาบน้ำลูกเออ
12 ห้อง
อันนี้สวยเลยนะ
ใช่สวย
สวยกว่าตรงที่เราไปอาบเมื่อวานอีก
โอ้
เนี่ยมีกี่ห้องห้องอาบน้ำ
โห ใส่ห้องมาก ไปดูห้องน้ำที่สองกันเลยค่ะ
เดินนำไปสิ
อาจจะนำ แม่
จ้า
ตอนที่จะปิดอ่ะให้หนูเอามือปิดกล้องก่อนแล้วแม่ค่อยกดปิดนะได้ไหม
ห้องน้ำหญิงฝั่งนี้ อันนี้ก็สวยงามเหมือนกัน ไหนห้องนี้มีกี่ห้อง
1 2 8 ห้องเองแม่8 ห้องเองแม่
นี่ห้องน้ำ
8 ห้อง
อือฮึ
ปวดฉี่
สำหรับ EP นี้นะครับก็เอาไว้แค่นี้กันก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับมิลาพาเพลินเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ แล้วพบกัน EP ถัดไปกับไร่ย่าแย้ม